AI Story สร้างเรื่องเล่าด้วย AI ง่ายเหมือนปลายนิ้วนะคะคลาสนี้ตุ้มตั้งใจนะทำขึ้นมาสำหรับคนที่ต้องการเล่าเรื่องเลยนะคะแล้วตุ้มเนี่ยได้รวมนะคะทุกการเล่าเรื่องนะคะสำหรับภาพนิ่งวิดีโอเคลื่อนไหว นะคะทุกแบบเลยนะคะไว้ในคลาสนี้นะคะในคลาสนี้ตุ้มเกริ่นก่อนเลยนะว่าเรียนฉ่ำแน่นอนในคลาสนี้นะคะ4 ชั่วโมงเนี่ยมีแน่ๆนะคะแล้วสอนแบบละเอียดนะคะมือใหม่ทำได้ด้วย นะคะเรามาดูนะคะเนื้อหากันก่อนนะว่าในคลาสนี้ตุ้มจะแบ่งนะคะเป็น2 part หลักด้วยกัน สายภาพนิ่งนะคะตุ้มก็จะแบ่งเป็น part แบบนี้นะคะเราจะใช้ AI ที่ชื่อ ChatGPT ก่อน แล้วก็มานะคะเป็นตัว AI สร้างรูปภาพนะคะเราจะใช้ตัว Midjourney แล้วก็ Piclumen นะ ถัดไปนะคะเราจะใช้ AI พากย์เสียงชื่อ pay.ht นะ AI ตัวนี้มีรองรับภาษาไทยแล้วเวลาพากย์เสียงเนี่ยมันธรรมชาติมากมีทั้งผู้ชายผู้หญิงพากย์เลย เสียงเหมือนคนจริงเลยค่ะนะคะแต่ถ้าใครนะคะที่ไม่ได้ใช้แบบตัว AI พากย์เสียงตรงนี้ทุกคนเรานะคะสามารถนะคะ เราสามารถนะคะ ตัดออกได้เลย เพราะว่าบางช่องเนี่ย YouTube นะที่เขาเป็นสายเล่าเรื่องอะส่วนมากที่ตุ้มไปดูนะก็จะมีนะคะทั้งพากย์เองก็มีนะส่วนมากพากย์เองแล้วก็บางช่องก็อาจจะใช้พากย์เสียง นะคะสุดท้ายมาที่ Canva และก็นะคะที่ CapCut นะคะจบงาน ส่วน part ถัดไปนะคะคือการเล่าเรื่องแบบวิดีโอเคลื่อนไหว ในการทำวิดีโอเคลื่อนไหวไม่ว่าคุณจะไปสร้างหนังสั้นคลิปสั้นภาพยนตร์สมจริงหรือว่าเป็นแอนิเมชันทำการ์ตูนอะไรแบบเนี้ย ที่มันเกี่ยวกับเคลื่อนไหวหรือคุณจะเอาไปใช้เกี่ยวกับการทำโฆษณาวิดีโอนะคะเป็น branding นะคะขายสินค้าก็ใช้สูตรนี้เหมือนกัน ใช้ ChatGPT นะคะ AI สร้างรูป และก็เพิ่มเติมนะตัวนี้จะมีตัว Kling AI เข้ามาเป็น AI เกี่ยวกับการสร้างวิดีโอ และก็ปิดงานที่ CapCut นี่นะคะสังเกตไหมเอ่ยว่า2รูปแบบเนี้ยนะคะมันจะมีความคล้ายกัน ต่างกันที่ตรงนี้ทุกคน ตรงจุด Canva ตรงนี้ ถ้าเราเล่าเรื่องแบบภาพนิ่งเนี่ยเราจะใช้ Canva แต่ถ้าเราทำเคลื่อนไหวเราจะใช้ Canva เปลี่ยนเป็นวิดีโอแทน นะคะ ในคลาสนี้เราจะยึดหลัก ChatGPT และ AI Midjourney สร้างรูปนะ เป็น 2 AI นะคะ ตั้งต้นเลย เรามาดูตัวอย่างกันก่อน ตัวอย่างเล่าเรื่องแบบภาพนิ่งนะคะ สายคำคมพัฒนาตน เล่าเรื่องเนี่ย ตุ้มแนะนำนะ ลองมาดูช่องนี้ได้ เขาเป็นช่องที่แบบว่าใช้ AI อ่ะทำทั้งช่องเลย เดี๋ยวเราลองนะคะ กดเข้ามาดูในช่องนี้กัน นี่ เรากดเข้ามาช่องนี้ค่ะ ชื่อปลุกยักษ์ในตัวคุณนะคะ เป็นสายคำคมพัฒนาตนนี่ เขาก็จะทำแบบนี้ทั้งช่อง คือมีแค่รูปภาพนิ่ง และก็เนื้อหา และช่องนี้ใช้ AI พากย์เสียง เราลองกดเข้าไปฟังกันดูค่ะ
I have to finish writing this paper, but I'm swamped.
Just get Grammarly. It's free.
Can it help with what I wrote last night?
Grammarly.
คุณเคยรู้สึกกังวล กับสายตาคนรอบข้างไหม กลัวว่าเขาจะคิดยังไงกับเรา กลัวว่าเขาจะมองเราแบบไหน กลัวว่าเขาจะพูดถึงเราในแง่ลบ แต่รู้ไหมครับ ความจริงที่น่าแปลกใจก็คือ ผู้คนไม่ได้สนใจชีวิตของเราขนาดนั้นหรอก
นี่ สไตล์นี้นะคะ ในคลาสนี้ตุ้มก็สอนทำแบบนี้ด้วย ช่องนี้เขาก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ทั้งช่องเลย ใช้ AI ทำ ใช้สูตรนี้เลยทุกคน สูตรภาพนิ่งค่ะนะคะ อยู่หน้าที่2นะนี่ ใช้สูตรนี้เลยคือ ChatGPT ทำเนื้อหา และก็ทำรูปภาพก็คือตรงนี้ค่ะนะ ภาพนี้ แล้วก็ข้อความตรงเนี้ยนะคะ เขาเอามาใส่ที่เนี่ยค่ะ ตัว Canva นะคะ แล้วก็ใช้ AI พากย์เสียงเห็นไหมเอ่ยเนี่ย ตามสเต็ปที่ตุ้มวางให้เลย แล้วก็ปิดงานนะคะ ด้วยการใช้ CapCut นะคะ เอาภาพเอาเสียงมาใส่รวมกัน เท่านี้จบนะคะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ อันนี้จะเป็นช่องคำคมเนาะ เน้นแบบการเล่าเรื่องพัฒนาตนนะคะ ใครที่เป็นสายเล่าเรื่องแบบนี้ คลาสนี้มีสอนด้วย และก็มาดูสักนิดหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าช่องแบบนี้ไม่ธรรมดานะ เขาสามารถทำรายได้ทุกคน สูงถึงเดือนละ 7,000 ดอลลาร์ต่อเดือน ประมาณ 200,000 บาทไทยเลยนะ จากการเล่าเรื่องด้วย AI แบบนี้ ต่อให้เรามี AI นะคะที่ช่วยเราทำงานนะทุกคน เราต้องเน้นความถี่นะ ลงไปเลยวันละคลิป ง่ายมากนะคะ แค่มีวินัยในการทำ ช่องนี้เปิดมานานแล้วนะคะ เดี๋ยวตุ้มให้ดูก่อน อันนี้คือเวลาที่เขาเปิดคือ 2014 นะก็หลายปีแล้ว แต่ในปีนี้ค่ะ มันมี AI ช่วยคุณนะคะ คุณสามารถนะคะเอาให้ AI ช่วยทำคลิปแบบเมื่อกี้ค่ะ และตั้งโพสต์ไปเลยวันละคลิปวันละคลิปนะคะ ถ้าเกิดทำคลิปแรกได้แล้ว คลิปที่2คุณจะทำได้เร็วและง่ายขึ้น ทีนี้นะคะ วันหนึ่งเนี่ยขอแค่วันละ2ชั่วโมงต่อวันนะ คุณจะผลิตคลิปพอดแคสต์แบบเมื่อกี้ค่ะ อย่างน้อยๆเนี่ยมีวันละ 2-3 คลิปเนี่ยทำได้แน่นอนนะคะ เราก็เน้นความถี่ในการลงไปนะ ถ้าใครแบบว่าอยากจะได้ไอเดียในการทำ YouTube เนี่ย เราไปหาช่องพวกนี้ติดตามดูไว้เลยนะคะ ส่วนช่องถัดไปนะคะ อันนี้นะคะ มีคน request มา แล้วก็มีหลายหลายคนเลยนะ ที่อยากให้ตุ้มสอนในเรื่องนี้ ก็คือนะคะ เป็นการเล่าเรื่องแบบภาพเคลื่อนไหว ช่องดูดิเนี่ย เขามีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็เปิดมานะคะ ตั้งแต่ปี 2018 อันนี้ก็ถือว่า เปิดมาได้แบบโอ้สักพักเลย ช่องนี้ทำรายได้สูงถึงเดือนละ 1 ล้านบาท ทุกคน จากการใช้ AI เล่าเรื่องนะคะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูนะคะ ตัวอย่างของช่องดูดีกันว่าเขาทำเป็นแบบไหน ช่องนี้จะเป็นการแบบเล่าเรื่องตำนานพระอภัยมณีอะไรแบบเนี้ย เนี่ยมีแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นตำนานพญานาค เดี๋ยวเราลองดูสักคลิป
สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอแนะนำวิธีการใช้งานพื้นฐานของ Kintone All in
สักการะบูชาเขามากขึ้น และขนานนามเขาว่ากทัมพิยะอเจลกะ หรือชีเปลือยทัมพิยะนั่นเองครับ ไม่นานนักนะครับ เรื่องราวของชีเปลือยทัมพิยะเนี่ยก็ถูกกล่าวขานไปทั่วทุกดินแดน เขามีลูกศิษย์มากมายเลยนะทุก
เนี่ยแหละค่ะ ช่องดูดินะคะ คนติดตามเขาเยอะเลยนะคะ ช่องนี้ฟังไปฟังมาเพลินเหมือนกันนะ ในช่องนี้นะคะ เขาจะเน้นในการทำคลิปยาว คลิปแต่ละคลิปของเขานะ จากที่ตุ้มไปฟังและก็ติดตามเขาเนี่ย 1 ชั่วโมงกว่าทั้งนั้นเลยแต่ว่าการทำนะคะ ภาพของเขาอ่ะก็คือใช้ภาพนิ่ง เนี่ยใช้ภาพนิ่งสไลด์สไลด์เอานะคะ เราก็ใช้สูตรนี้เลย สูตรที่1ของเรา คือการเล่าเรื่องแบบภาพนิ่ง ทำแบบเดิมนะคะ เหมือนกับช่องพอดแคสต์ช่องนี้ นี่ ทำเหมือนกับช่องนี้เลย มันจะเพิ่มเติมนะคะ ก็คือตรง CapCut ตรงนี้ค่ะ ที่เราจะใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเข้าไป ก็คือใส่ sound เสียง ใส่หมอก ใส่ควัน อะไรพวกนี้นิดหน่อยเท่านั้น เนี่ย เราก็ใช้สูตรนี้เลย เราก็จะสามารถทำช่องแบบนี้ได้ ด้วย AI นะคะ ทั้งหมดเลย เลิศนะคะ ไปดูกันต่อนะคะ นอกจากช่องนะคะ เด็ดๆดังๆแล้วในคลาสนี้ ตุ้มก็ทำนะคะ นิทานเด็ก มาให้ด้วยสำหรับสายแอนิเมชัน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนิดนึงทุกคน
สวัสดีผมชื่อโบบอนหน้าที่ของผมเนี่ยคือตรวจสอบตึกสูง ดูแลระบบไฟฟ้าและทำให้เมืองทำงานได้อย่างราบรื่น ในทุกวันผมเห็นแค่ตึกกับควันรถและเสียงดังที่ไม่มีวันเงียบ ชีวิตของฉันมีแค่ตึกกับควันรถหรือโลกใบนี้ไม่มีอะไรต่างไปเลยเหรอ ในวันเดียวกันนั้น ผมได้เจอเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อกอย่าเธอกำลังปลูกต้นไม้อยู่รอบๆตึกที่ผมดูแลอยู่ ทำไมเธอถึงปลูกต้นไม้นั้นล่ะ
เพราะต้นไม้ทำให้โลกรู้สึกสดชื่นไงล่ะ คุณเคยเห็นต้นไม้ในป่าหรือเปล่า
ป่าเหรอ ฉันไม่เคยไปป่ามาก่อน
<laughs> งั้นเธอต้องไปดู ป่ามีอะไรให้เธอค้นพบมากเลยนะ
วันต่อมาก็ย่าได้ชวนผมไปในป่า แต่ผมลังเลเล็กน้อยเพราะผมไม่เคยได้ออกจากเมืองเลย แต่ความอยากรู้ผมก็ไปกับกอย่า นี่มันสวยมาก
นี่แหละคือธรรมชาติ เธอจะได้เจออะไรที่มหัศจรรย์อีกเยอะเลย
พวกเขาทำแบบนี้เพื่ออะไร
พวกกระรอกเก็บถั่วไว้กินในฤดูหนาวมันเป็นธรรมชาติของพวกเขา
พวกเขาเหมือนมีชีวิตที่เรียบง่ายดีเนาะ ฉันไม่เคยรู้ว่าธรรมชาติมีความสุขแบบนี้ เมื่อกลับมาที่เมืองผมเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมปลูกต้นไม้เล็กๆรอบตึกที่ผมดูแล และสอนเด็กๆเกี่ยวกับความสำคัญของธรรมชาติ โลกนี้จะน่าอยู่ขึ้นหากทุกคนรักธรรมชาติ
อ่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะแอนิเมชันนะคะที่ตุ้มทำมาให้ทุกคนดูนะ ถ้าใครนะคะอยากทำการ์ตูนเป็นแบบยาวๆหน่อย 10 นาทีเราก็ทำได้เลย ตัวแอนิเมชันนะคะทำคลิปสั้น หนังสั้น การ์ตูนอะไรก็ตามที่มันเป็นการเคลื่อนไหว เราจะใช้สูตรนี้ในการทำ ก้อนนี้ค่ะ นี่ นะคะ โอเคไหม part หลักตุ้มแบ่งให้เท่านี้เลย คุณสามารถทำช่องได้หลากหลาย รวมแบบการเล่าเรื่องให้เรียบร้อย นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ ใครที่พร้อมแล้ว ไปเจอกันนะ ตุ้มจะแนะนำเกี่ยวกับเครื่องมือ AI แต่ละตัวแบบละเอียดให้ทุกคนต่อนะคะ กดคลิปถัดไป ลุยกันเลยค่ะ